ขึ้นแท่นขวัญใจทั้งประเทศอีกคู่สำหรับคู่รักคู่นี้ ลั่นระฆังวิวาห์กันไปเมื่อช่วงปี 2564 ที่ผ่านมาสำหรับคู่รักสุดฮอตของญี่ปุ่นอย่างนักแสดงสาวยูอิ อารางากิ หรือกากี้กับนักร้องและนักแสดงชื่อดัง เก็น โฮชิโนะ ล่าสุดเมื่อวานนี้จากผลโหวตเว็บไซต์ ดังคู่รักเกนกักกี้สามารถคว้าอันดับหนึ่งขึ้นแทนเป็นคู่รักของคนดังขวัญใจทั้งประเทศหลังจากที่แต่งงานกันกวาดคะแนนไปถึง 1,263 โหวต และอันดับที่ 2 ตามมาด้วยคู่ของซาไก มาซาโตะ กับเคนโน มิโฮ ผลโหวต 422 โหวต และอันดับที่ 3 คือคู่ของ มาสุสกะ โทริกับโทดะ อิริกะ ผลโหวต 391 โหวต และอันดับที่ 4 คู่ของโอซาด้ากับ มิยาซากิ ผลโหวต 313 โหวตนั่นเองค่ะ